มีคน present ไหมครับ ลูกสาวนี่แหละ นำเสนอพ่อพันธุ์ กับผลงานเราหน่อยเชิญครับ
ค่ะ นี่คือเจ้าฟ้าประทานนะคะ มาจากควายงามฟาร์มดอนมหา ตอนนี้ฟ้าประทานเปิดผสมอยู่ที่ราคา 30,000 บาท น้ำเชื้อชุดละ 30,000 บาทนะคะ หลอดละ 3,000 นี่คือผลงานของเจ้าฟ้าประทานค่ะ อยู่ควายงามฟาร์มดอนมหาค่ะ
ตำบลอะไรอำเภอละครับ
อำเภอบรบือตำบลหนองจิกค่ะ
ตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ของเสี่ยบินบรบือนะคะ
อ๋อของเสี่ยบิน
ค่ะ
เนี่ยคนพูดอยู่เนี่ย
ควายงามฟาร์มดอนมหาค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย
ขอบคุณลูกสาว